สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
วันนี้ผม
ครับ
และคุณหนุ่มนะฮะจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพบกับวัดนะฮะที่มีสโลแกน เอ๊ะเขาเรียกสโลแกนหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ามีคำคล้องจองกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ
โอ้โห จริงป่ะฮะ
ได้ยินกันมานานแล้วนะฮะวันนี้เลยมาถึงนี่เลย
คำคำนั้นคือ
แรงวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์
โอ้โห เรา
นมัสการคร
นมัสการพระอาจารย์คัรับ
บ
ขอเจริญพรทั้งสองท่าน
แม่
พระอาจารย์ธนเดชนะครับจะมาเป็นวิทยากรนะครับให้ความรู้ที่ถูกต้องนะครับนะฮะไม่มั่วนิ่มเหมือนเราสองคน
ครับผม <laughs> จุดแรกครับพระอาจารย์ของวัดสระเกศ
เจริญพร
ถ้าจะมาสักการะหรือมาเยี่ยมชมเนี่ย จะต้องมาตรงนี้ลานโพ
ต้องมาตรงนี้ก่อน
สำคัญอย่างไรครับพระอาจารย์
สำหรับสถานที่ตรงนี้นี่
ครับ
ครับ
เรามองไปทางด้านหลังจะเห็นต้นไม้ใหญ่
ครับ
ฮะ
ที่สูงตระหง่านเลยสำหรับท่านสาธุชนที่เข้ามาในบริเวณวัดสระเกศแห่งนี้จะเห็นต้นไม้ต้นนี้ซึ่งมีความสำคัญและศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก
ครับ
นี่คือต้นโพ
ใช่
อายุ
อายุมากกว่าสองร้อยปี
อันนี้ทางวัด
มีความมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร
อย่างไรครับ
ก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้นี่เป็นต้นไม้ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่สองพระองค์ทรงปลูกเอง
ครับ โอ
โอ้
นำกล้าต้นโพมาจากไหน
ครับ
ครับ
ก็เพราะเหตุที่ว่าล้นเกล้ารัชกาลที่สองนั้นได้ส่งสมณทูตโยมรู้จักสมณทูตไหม
ครับ
สมณทูตคือ
สมณทูตคือ
ทูตที่เป็นพระ
ถูกต้อง
เก่งมาก
เดินทางไปประเทศ
ประเทศศรีลังกา
ครับ
ครับผม
เพื่อไป
ใช่ใช่เพื่อไปสานสัมพันธไมตรีเป็นระยะเวลาเท่าไหร่รู้ไหม
อืม
กี่ปี
สามปี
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 ปี
ไปสานสัมพันธไมตรีกับกับใครครับ
ฝ่าย ใช่ กับคณะสงฆ์ของลังกาวง
อ๋อพระกับพระ
อืมครับครับ
ใช่ใช่ใช่ว่ามี
ของเรานี่คือสยามวงศ์
ใช่ใช่ถูกต้อง
อืม ครับ
ว่ามีรูปแบบในการประพฤติปฏิบัติสอดคล้องกันหรือไม่อย่างไรเ
ครับ
อืม
ป็นระยะเวลาสามปี
ครับ
ครับ
ความผูกพันระหว่างคณะสงฆ์ก็เกิดขึ้นในการใช้เวลาประพฤติปฏิบัติร่วมกันในขณะนั้น
ครับ ครับ
ครับ
ทางประเทศศรีลังกาจึงได้มอบต้นโพทั้งหมดสามต้น เพื่อเป็นของแทนใจของแทนความรู้สึก
อืม ครับ
ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนเหมือนกัน
โอ้พระอาจารย์ครับ
ให้ระ ระลึกถึง
แล้วมอบมาต้นอย่างนี้ขนมาไงครับ
โอ้ไม่ใช่ว่ามาแบบนี้
โอ้โหคุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
ทำไมอ่ะ
ก็สองร้อยกว่าปี
ก็สามต้นน่ะโอ้โหลงเรืออะไรมาเนี่ย
ก็เอามาตั้งแต่ยังเป็นหน่อเล็กๆไงเอ
โอ
ต้น
อ
้
กล้าที่หน่อที่แข็งแรงแล้ว
โอ้เอาหน่อมาสามต้นหิ้วกันมา
นะ ใช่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 ก็
ครับ
ต้นแรกอยู่ที่นี่
ต้นแรกอยู่ที่วัดสระเกศแห่งนี้แล้วก็ต้นที่สองนั้นก็อยู่ที่วัดมหาธาตุ
ครับผม
ครับ
อืม
แล้วก็ต้นที่สามก็ปลูกไว้ที่วัด สุทัศน์เทพวนาราม
ก็คือล้นเกล้ารัชกาลที่สองปลูกทั้งสามต้นอยู่สามวัดนี้
ก็อยู่ใกล้ๆใช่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  ใช่เจริญพร
โอ้โหสองร้อยกว่าปีพี่แท่ง
ใช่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 
ฮะ
ยิ่งใหญ่นะครับ
เป็นสัญลักษณ์สำหรับความสัมพันธ์
พุทธศาส ความสัมพันธภาพให้ระลึกถึงซึ่งเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพูดง่ายๆว่าเป็นตัวแทนแห่งการตื่นรู้
ครับ
ของพุทธศาสนิกชนเจริญพร
เพราะต้นโพเนี่ย
มีเรื่องเล่ากันด้วยว่าต้นนี้เนี่ยเป็นญาติกับต้นโพที่อินเดีย
ครับ ที่อินเดีย
ใช่ถูกต้องท่อ
ที่สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย
ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ
ครับ
ตรัสรู้ตรงนั้น
เจ้า
แน่นอนใช่แล้วครับ
ตรัสรู้ตรงนั้นเจริญพร
นี่แหละครับอยู่ที่นี่ใครไม่มีทุนเดินทางไปถึงอินเดีย
ใช่แล้วครับแล้วครับ ก็มา
มาที่นี่
ไปถึงลังกามากราบได้ที่
มาที่นี่
ที่นี่ครับ
นี่
ใช่
แล้วแล้วรูปปั้น
รูปเหมือนนี้เป็นรูปเหมือนของพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จ
นั่น
ครับ
พระพุทธาจารย์ซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดวัดสระเกศ
ครับ
อ๋อครับ
ท่านเป็นมหาเถระที่เคารพนะของคณะสงฆ์ทั้งหมดเลย
ที่เป็นที่รู้จัก คือ เป็นที่รู้จักคืออีกหนึ่งชื่อคือท่าน
เกี่ยว
ท่านสมเด็จเกี่ยว
ครับ
สมเด็จเกี่ยวนะครับ
ใช่ใช่
ครับผม
นี่
ใช่ใช่
พระอาจารย์ครับ นอกจากนั้นต้นโพต้นนี้เนี่ยทุกๆวันสำคัญก็จะต้องได้รับพระราชทานน้ำ
ใช่
ที่จะมารดต้นโพจากพระมหากษัตริย์ด้วย
ใช่ถูกต้องซึ่งเป็นซึ่งเป็นกฎมนเทียนบานว่าในวันที่สิบสามในวันสงกรานต์นี้
ครับ ครับ
อืม
ทางสำนักพระราชวังจะประทานน้ำมาเพื่อที่มารดต้นโพตรงสถานที่แห่งนี้แล้วในช่วงวันสงกรานต์สถานที่แห่งนี้ก็จะมีการจัดงานสงกรานต์ย้อนยุค
ครับ ครับ
อืม
ซึ่งสนุกสนานมาก
โอ
อืม
ใช่มีการแต่งชุดไทยรำไทยมีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
้ แบบโบราณโบราณ
โบราณโบราณอยู่ตรงนี้เลย
ก็คือว่าจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเป็นร้อยร้อยปีก่อนประเทศไทย
เป็นการสืบสานมามั้ง
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่
สืบสานนะฮะ
ใช่ไหมฮะ
ว่าเป็นการย้อนยุค
อืม
อืม
ที่ให้เด็กและเยาวชนที่มาเที่ยวงานแล้วเกิดความรู้สึกว่าประทับใจในบรรยากาศเก่าๆดั้งเดิมดั้งเดิม
รดน้ำดำหัวกันแบบดั้งเดิมที่น่ารักน่ารักไม่มีมาสาดกันโครมโครมโครม
ไม่มีไม่มีไม่มี
อื
ไม่มีแล้วก็มีรำวงโดย
มน่ารักมาก
เอ๊ะแล้วมีข่าวฮะ
บริเวณโดยรอบนี้
ครับ
พระอาจารย์ที่ที่โอ้โหสายานุศิษย์นี่แย่งกันเข้ามาเลยคือแย่งแย่งเรื่องอะไรกัน
อ๋อ อันนั้นเป็นในช่วงช่วงสงกรานต์
ช่วงไหนนะ สงกรานต์เนี่ยจะต้องมาวัดสระเกศมีของดี
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าที่วัดสระเกศนี้จะมีพิธี
คืออะไรครับ
สวดทำน้ำพระพุทธมนต์โดยสวดบทมหาสมัยสูตร
โอ้ โอ้โห ที่เดียว
ซึ่งที่เดียวเลย
ในประเทศไทย
ในประเทศไทย
โอ้โห เขาเรียกว่าน้ำอะไรนะฮะอาจารย์ขออีกที
น้ำน้ำพระพุทธมนต์ปลุกเสกบทมหาสมัยสูตร
บทมหาสมัยสูตร
ใช่ซึ่งเป็น
ทำทำขึ้นเพื่อ
ซึ่งบทพุทธมนต์บทนี้เนี่ยเป็นบทที่เทวดานั้นสรรเสริญมากเป็นบทที่เทวดาเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายชื่นชอบมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่มาร่วมงานในช่วงวันสวดบทมหาสมัยสูตรนี้
ครับ
ภายในพระอุโบสถถ้าเข้าไปภายในจะเกิดความรู้สึกเย็น ละลื่นชื่นบานมากแล้วมีลมพัดเป็นเป็น
เป็น โอ้โห เป็นความมหัศจรรย์
เป็น
เป็นความมหัศจรรย์สำหรับญาติโยมที่มาร่วมงาน
มีความเชื่อว่าเป็นสิริมงคลยังไงครับ
ใช่เป็น
ถ้าถ้า
น้ำ
สิริว่า
ได้ได้น้ำนี้
น้ำมนต์นี้ได้ไปแล้วเชื่อว่า
ปัด ปัดเป่าทุกภัยแล้วให้เสริมสิริมงคลสร้างให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
นี่ไงอย่าง
อืม
และที่สำคัญ
นะของวัดนี้นะ
พิธีนี้นี่มีมาตั้งแต่สมัยล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งสมัยโน้นตั้งแต่เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก
ครับ สองร้อยห้าสิบปี
เอ่อ ใช่
โอ้โห
ที่ทำพิธีมูรธาภิเษก
ครับ
สวดบทพระพุทธมนต์บทมหาสมัยสูตรนี้เจ็ดวันเจ็ดคืนเลย
โอ้โห
อืม
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ครับ
ครับ
เจริญพร
อืม
เอ่อ พระอาจารย์ครับ แล้วถ้าอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าอยากจะได้น้ำมนต์เนี่ย ให้มาวัดวันไหนฮะ
ต้องมาวันที่สิบสามเมษา
สิบสามเมษาย
ของทุกปี ของทุกปีเจริญพรอันนี้
น
อ่านี่คือจุดแรกนะครับท่านผู้ชม
ยาก
ครับ
ที่เราจะต้องมานะฮะหน้าวัดนี่เอง
ครับ ครับ
จะมีต้น
ใช่
ฮะ
โพศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ใช่
ปลูกมาแล้วนะฮะ
ที่นี่เราก็จะเห็น
สองร้อยกว่าปีกำลังทำอะไรครับที่วัด
ผ้ายันผ้ายันบรมบรรพตนี้นี่กำลังเตรียมงานสวดมนต์ข้ามปี
ครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
พระอาจารย์ครับหลังจากนี้ไปไหนต่อครับ
หลังจากนี้ก็จะนำพาญาติโยมเข้าไปภายในพระอุโบสถซึ่งเป็นจุดที่สอง
โบสถ์สิ ครับ
ครับ
เจริญพร
ไป
โอเคไปครับ
สาธุ
อาจารย์ครับนี่คือ
สำหรับตรงนี้ก็เป็นส่วนส่วนของพระอุโบสถซึ่งเป็นส่วนของหัวใจของวัดซึ่งภายในพระอุโบสถที่สำคัญที่สุดก็คือองค์พระประธาน
พระอุโบสถ ครับ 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 พระประธานที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น
ไม่เหมือนที่อื่น
ตรงไหนครับพระอาจารย์
ตรงที่ว่าญาติโยมเวลาที่เข้ามาจะถามอยู่ตลอดเวลาว่าพระประธานนี่ชื่ออะไร
อาจารย์ฮะ ครับ
เราก็จะตอบว่าชื่อหลวงพ่อพระประธาน แล้วโยมก็จะงงๆว่าทำไมท่านตอบกวนหรือยังไงก็หลวงพ่อพระพระประธานจริงๆ
อ๋อ ครับ
เอายังไงก็หลวงพ่อพระพระประธานแกก็ถามอีกยังไงก็หลวงพ่อพระประธาน
ปกติจะต้องมีชื่อเพราะๆ
ใช่ใช่
ที่เราจะเรียกกันพระประธานที่อื่นพระพุทธ
ถูกต้อง ใช่
ปฏิมาอะไรก็ว่ากันไปอ่า
ใช่ถูกต้องสรุปแล้วก็คือไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อเพราะอะไรไม่มีชื่อครับ
เพราะเหตุที่ว่า
ครับ
องค์ที่ประดิษฐานอยู่ในขณะนี้นี่สร้างครอบจากองค์เดิม
ครับ โอ
อืม
้
ซึ่งเหตุที่สร้างครอบนั้นก็เพราะเหตุที่ว่าองค์เดิมมีขนาดเล็กกว่าฐานจึงดูไม่เหมาะ
ไม่งาม
ไม่งาม
ครับ
ก็เลยสร้างครอบแล้วองค์เก่ามีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็องค์ใหม่ก็เลยไม่มีชื่อถ้าเรียกชื่อก็เรียกชื่อพระประธานเป็นปางสมาธิ
ครับ
แล้วพอจะรู้ไหมฮะองค์เก่าท่านชื่ออะไร
องค์องค์เก่าก็ไม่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 มีชื่อครับ
ครับ
ครับ
อ๋อก็เป็นพระประธาน
ซึ่งประดิษฐานภายในพระอุโบสถ
พระประธานในพระอุโบสถวัดสระเกศ
ใช่ ใช่เจริญพร
เรียกเรียกเท่านี้
เรียกเท่านี้หลวงพ่อพระประธาน
โอ
เจริญพ้ร
เยี่ยมเลยครับ
รูปนี้ทั้งหมดภาพวาดนี่วาดตั้งแต่สมัยไหนยังไงครับ
ครับ
ก็มีมาตั้งแต่สมัยอยู่น่าจะสันนิษฐานว่าน่าจะอยู่คู่กับพระอุโบสถมาเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วถ้ามีพระอุโบสถเสร็จเรียบร้อยก็จะมีภาพที่เป็น
จิตรกรรมฝาผนัง
จิตรกรรม
ครับ
จิตรกรรมฝาผนัง
อันนี้ซ่อมแซมหลังสุดเลยตอนไหนฮะหลังสุด
ซ่อมซ่อมแซมมาต่อเนื่อง ต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานต่อเนื่อง พอชำรุดก็ซ่อมมาตลอด
นี่ทรงทรงทรงนี้มาตั้งแต่รัชกาลที่สามแล้วไหมฮะ
โอ้
ใช่ครับ
นะครับความสูง
เป็นภาพแบบนี้เป็นภาพแบบ
ใช่ใช่
นะฮะความกว้างแล้วก็ตั้งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่รัชกาล
นี้มาตั้งแต่ตอนนู้น
พอล้นเกล้ารัชกาลที่สามเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ย
ที่สาม
ครับ
ทรงทรงใส่ใจในงานกิจการงานพระศาสนา
อ่า
ครับ
การสร้างโบสถ์วิหารลานเจดีย์เนี่ยถือว่าเป็นพิเศษ
ครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวจุดที่ต้องไปถ้ามาวัดสระเกศจุดต่อไป
อ่ะ
หลังจากจุดนี้เสร็จเรียบร้อย
คือ ครับ
พระอุโบสถไหว้พระ
อาตมาภาพจะนำทุกท่านไปที่ พระวิหารหลวงพ่อพระอัฏฐารส
นี่แหละตรงนี้แหละ
อืม
ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
ตรงนี้สำคัญ
นะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังที่นู่น
ตรงนี้สำคัญ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังที่นั่น
ครับ
ครับ ถามความจริงเลยดีกว่าเมื่อกี้เราได้อ่านไปนะฮะไม่แน่ใจจะถูกจะผิดมาจากพิษณุโลกแหละฮะ
ครับ พระอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
พระอัฏฐารส
องค์นี้
ครับ
ตั้งแต่สมัยเนี่ยฮะอยุธยารัชกาลที่หนึ่ง
หลวงพ่อพระอัฏฐารสเนี่ยล้นเกล้ารัชกาลที่สามเนี่ยนำมาจากเมืองพิษณุโลก
ครับ
พระนั่งเกล้า
ครับ
ใช่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
ฮะ มาไงครับเนี่ยองค์ใหญ่มาก
เดิมทีนี่สร้างขึ้นในสมัยไหนนี่ไม่มีหลักฐานปรากฏชัดแต่ว่าอยู่ในช่วงสมัยปลายสุโขทัยซึ่งเป็นพระประจำพระนเรศวรมหาราชพระประจำ
ระบุนะ ครับ ปลายสุโขทัยเลยเหรอฮะ
โอ้โห
ใช่ มา
เก่าแก่
โอ้โห
สุโขทัย
ยาวนาน
เป็นพระอัฏฐารสที่พระองค์ท่านเวลาจะออกรบทัพจับศึกจะต้องไปสักการะเป็นเบื้องต้นก่อนก่อนที่จะออกทำสงครามในสมัยนั้น
โอ้
พระอาจารย์ครับเห็นว่ามาทางน้ำจากพิษณุโลกเนี่ย
เจริญพร ใช่ใช่ใช่
มีเรื่องเล่า
ใช่
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สามเนี่ย
ครับ
เห็นว่าวัดวิหารแดงเนี่ยมีความทรุดโทรมแล้วประกอบกับในสมัยนั้นเนี่ยพระนครเนี่ยเกิดเป็นอหิวาตกโรคถ้าได้ย้อนไปจะจะเห็นในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่คนเนี่ยเสียชีวิตจากจากโรคอหิวาตกโรคนี้เป็นอย่างมาก
อืม ครับ
สมัยนั้นไม่มียาไม่มีวัคซีน
สมัยสมัยใช่ใช่แล้วเขาก็เอาศพเนี่ยมาวางทิ้งเกลื่อนแถวใกล้ๆกับวัดสระเกศ
ครับ
อืม
โดยเฉพาะที่วัดสระเกศแห่งนี้เนี่ยเป็นแถวนอกพระนคร
อ๋อ
แล้วก็เป็นส่วนที่อยู่ที่ป่าช้าถ้าเราได้ยินแล้งวัดสระเกศเป็ดวัดสุทัศน์กับประตูผีเนี่ย
ครับ
ครับ
เราก็จะรู้เลย
อืมมา
ก็
แล้ว
ที่นี่
มาจากอหิวาตกโรคนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่ซึ่ง
เป็นหมื่นศพเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยขวัญและกำลังใจของชาวพระนครเนี่ยสูญเสียเป็นอย่างมาก
โอ้โห สูญเสีย
ครับ
ล้นเกล้ารัชกาลที่สามก็เลยนำพระอัฏฐารสเนี่ยมาประดิษฐานไว้ที่ใจกลางพระนคร
เพื่อให้
เพื่อให้เป็น
สร้างขวัญกำลังใจเป็นมงคล
ใช่เจริญพรเจริญพร
อืม
ชาวพระนครเนี่ยก็มาสักการะบูชา
ครับ
เป็นอย่างมากจนถึงกับขนาดว่ามีญาติมีโยมคนไทยเราเนาะ
กระซิบกันกระซิบกันอย่าพูดดังครับพระอาจารย์
เออเลยกระซิบกระซาบกันอย่าอย่าพูดดังว่าถ้าอยากจะชีวิตยั่งยืนร่ำรวยก็มาสักการะบูชา
ครับ ครับ
ขอโชคขอชัย
ครับ
นะอย่างนี้ก็แล้วกันจนกระทั่งนี่มากันกระซิบกระซาบกันทั่วแถวซอยโรงผีทั้งใกล้ทั้งไกลจนปิดวิหารน่ะลองคิดดูแล้ว
ครับ
ก็แสดงว่า
กัน
เอาพูดกันพูดกันภาษาชาวบ้านเนี่ยคือว่า
เออ
มาขอหวยกันจนกระทั่งทางวัดเนี่ยต้องปิดเลยพี่แท่ง
ต้องปิด
มาขอโชค
มืดฟ้ามัวดิน
เออ
มาขอโชคแล้วได้จริงๆ
เออ ก็ไม่รู้ก็เป็นดวงของเขาเลิกเลิก
เอ อ
ก็ถ้าถ้าญาติโยมมาจนต้องปิดวิหารแสดงว่าเกือบทุกงวดอ่ะ
เป็น อืม อืม ก็น่าจะเกือบทุกงวดแล้วมั้ง
ก็โด่งดังมากจนจนทางวัดปิดจนบอกว่ารับไม่ไหว
เออ เออ เออ
อ่า
แล้วสุดท้ายเพิ่งมาเปิดให้กราบไหว้เมื่อไหร่ฮะ
ก็ เพิ่งมาเปิดในช่วงหลังๆนี่เอง
ครับ
ที่ให้ท่านสาธุชนโดยทั่วถึงกันเนี่ยเข้ามาสักการะบูชา
ครับเมื่อไม่กี่ปีใช่ไหมพระอาจารย์
ก็ไม่ไม่กี่ปีมานี้เมื่อก่อนนี้จะเปิดเฉพาะช่วงงานประจำปี
ก็ ครับ
เจริญพร
ก็มากราบไหว้กันได้นะฮะพระถารสบอกเลยว่ามาขอเรียกว่าขอโชคขอชัย
ใช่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 
ให้ชีวิตมีความสุขมีความเจริญเป็นมงคลกับชีวิตนะฮะ
ครับ
ก็มาได้เลย
ก็คือที่มานะครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับ
ในสมัยนั้นนะ
ครับ
ของพระอัฏฐารสนะฮะองค์นี้นะครับห้าหนึ่งศูนย์นะฮะที่ผมเห็นนะ
ครับ
มากราบไหว้เป็นสิริมงคลต่อชีวิตนะฮะ
อ่า ใช่
ครับ
มาดูประวัติศาสตร์
ครับ
นะครับที่ยังคงเก็บรักษาไว้ให้ลูกหลานนะครับได้ดูกันนะครับนะฮะอยู่ที่วิหารนะครับของวัดสระเกศครับ
ครับ
เจริญพร
วิหารพระอัฏฐารส
ใช่
จากตรงนี้
เดี๋ยว ไปไหนกันต่อดีครับอาจารย์
มีจุดไหนเราต้องไปเที่ยวกันต่อครับ
หลังจากจุดนี้ก็คงจะพาเราท่านทั้งหลายขึ้นไปบนภูเขาทองแล้วแหละ
โอเค
ครับ
นะ
อยากรู้แล้วล่ะว่า
อืม
อืม
กรุงเทพมีภูเขาจริงหรือเปล่าเนี่ยไปดีกว่า
เนี่ยไปดีกว่า
ไปเห็นกัน
เจริญพรสาธุสาธุ
โอเคครับไปกันเลยครับ
มาอยู่ที่บันได
ครับผม
นะฮะทางขึ้น
ทางขึ้นภูเขาทอง
วัดภูเขาทองแล้วนะครับ
ครับผม
คำถามแรกเลยฮะกี่ขั้นครับหลวงพี่
สามสี่สี่
ครับ สามสี่สี่
สามร้อยสี่สิบสี่ขั้น
ท่านโอ้ถือว่ากำลังสวย
บันได กำลังสวย
สำหรับคนแข็งแรงแข็งแรงก็ไม่เหนื่อยไปเชิญเลยครับจุดแรกเลยครับอาจารย์ตรงนี้
โอเค อ่ะ
แรกตรงนี้
น้ำตกนี่เราสร้างขึ้นมา
ใช่
เพื่อความรื่นรม
เพื่อความร่มรื่นแก่ท่านสาธุชนที่พอมาถึงเป็นสถานที่ต้อนรับให้กับท่านสาธุชนที่เพิ่งมาถึง
ครับ
มาถึงนะฮะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะลานวิหาร ลานพระเจดีย์
บรบรรพตภูเขาทองภูเขาทอง
อันนี้ดีมากสำหรับน้องๆผู้หญิง
ครับ
อืม
ท่านผู้ชมผู้หญิงนะฮะ
ครับ
ที่อยากสวยอยากงามนะครับต้องกวาดวิหารลานเจดีย์
อืม
ใครมีวัดที่อยู่ใกล้บ้านไปกวาดลานวัด
ครับ
ที่ไหนก็ได้เนาะ
จะสวยงามชาติหน้านะฮะเกิดมาจะสวยจะงาม
ครับ
นะ
คนเราอยากเก็บอยากกวาดก็สวยก็งามตั้งแต่คิดอยากจะเก็บจะกวาดแล้ว
อ่า
จิตใจงามก่อน
ใช่ใช่
โอ้ เรามาถึงชั้นนี้และชั้นนี้มีชื่อยังไงไหมครับ
พอเรามาถึงทางด้านบนนี้เราขึ้นมาเราก็จะเจอกับองค์พระพุทธรูปองค์พระองค์สมเด็จพระสัมมาทรงเครื่อง
ครับ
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 ทรงเครื่องกษัตริย์ ก็จะมีความเป็นมาตรงบริเวณนี้ก่อนที่จะขึ้นไปบนยอดก็จะเป็นบริเวณที่เป็นมณฑปที่อยู่ทางด้านใน
ครับ
ครับ
ที่บรรจุ
อืม
ครับ
พระเขี้ยวแก้วจำลอง
ครับ
พระที่เขาเรียกพระบรมสารีริกธาตุไหมครับ
เพราะ ใช่พระบรมสารีริกธาตุจะอยู่ข้างบน
ครับ
ใช่เดี๋ยวพูดที่ไปที่มาของภูเขาทองก่อน
อืม
ได้
อ่านี่แหละจะได้รู้แล้วพี่แท่ง
เอออยากรู้อะ
ที่สงสัยกันว่าจริงๆแล้วสร้างขึ้นมา
เดิมทีเดิมทีไม่มีมาก่อน
ไม่มีนะฮะกรุงเทพเนี่ยรับลาบ
ใช่ไม่มีมาก่อนไม่มีไม่มีแต่ว่าจะสร้างขึ้นในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สาม
อ๋อ ครับ
อ๋อ
ด้วยความที่พระองค์ท่านเนี่ยบูรณปฏิสังขรณ์โดยรอบวัดสระเกศซึ่งเดิมทีจะเป็นไม้
อืม
เป็นไม้ทั้งหมดนะ
อะฮะ
ครับ
แล้วพระองค์ท่านก็ทำเป็นกุฏิที่เป็นปูนเลยก่อปูนทั้งหมด
ครับ
บูรณปฏิสังขรณ์โดยรอบเรียบร้อยพระองค์ท่านก็เห็นว่าเออน่าจะมีสถานที่ที่เป็นเจดีย์
อืม
ครับ
โดยเฉพาะ สถานที่บริเวณโดยรอบเนี่ยอยากจะนำเอาแบบของสมัยกรุงศรีอยุธยาเอามาเป็นแบบ
อะฮะ
แล้วหลังจากนั้นพระองค์ท่านก็ได้สร้าง
อืม
ก็สร้างเป็นภูเขา
สร้างสร้างสร้างเป็นภูเขาโดยวิธีการเอาไม้ซุงใหญ่ๆอ่ะเป็น
ใช้
เสาเข็ม
โอ
อา
พอ้ ปักลงเรียบร้อยแล้วก็ไม้คาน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 แล้วก็โบกปูนเข้าไป
อ๋อก็จะกลายเป็นเหมือนทรงเป็นภูเขา
ปูนเข้าไป อ่า ใช่
ครับ
ขึ้นมา
ทรงทรงเป็นภูเขาเมื่อก่อนยังไม่มีบริเวณโดยรอบนี้นะ
ครับ
อืม
บันไดยังไม่มีนะ
ครับครับ
ครับ
ครับครับ
นึกลองนึกภาพดูนะเป็นทรงปูนแล้วก็จะมีบันไดเฉียงขึ้นแบบนี้
อ่า
อื
อ่านึกนึกภาพออกไหม
ม
อ่า
อ่านั่นเอ่อแล้วหลังจากนั้นก็มันก็ทรุดลง
อ่า
พอทรุดลงพระองค์ก็เห็นว่าเออครั้นจะดำเนินการสร้างต่อเดี๋ยว
ครับ
ก็จะเกรงว่าเรื่องของงบประมาณ
งบประมาณ
อืมอืม
ก็เลยไปสร้างวัดโดยรอบ
อ่
ครับ
วัดวัดสระเกศหนึ่งในนั้นคือวัดสระเกศมีทั้งหมดสิบสองวัด
า ครับ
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 อ่าแล้วหลังจากนั้นก็สิ้นรัชกาลไป
โอ้สร้างวัดโดยรอบสิบสองวัด
ใช่ ใช่
หลังจากสิ้นรัชกาลที่สาม
หนึ่ง สามสามแล้วก็มาที่สี่
ครับ
ที่สี่ก็
อ่า
มา สานต่อ สานต่อจากสิ่งที่ทำ
อืม
ก็ หลังจากที่ทรุดลงก็ใช้ นวัตกรรมที่ทันสมัยขึ้น
ครับ
ในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ช่วงนั้นฝรั่งก็เริ่มเข้ามาแล้วเนาะ
อืม
ครับ
ครับ
ล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ก็มีนวัตกรรมสร้างขึ้นมาจนจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ก็
เกือบเสร็จ
เกือบจะเสร็จก็สิ้นยังยังยังไม่เสร็จสักทีเดียวแต่ว่าเป็นทรงภูเขาแล้ว
อ๋อยังไม่เสร็จ อ่า
ครับ
สิ้นราชการอีก
ทรงภู สิ้นรัชกาลอีกมาต่อใน
เป็นรายการที่ห้า
ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้ามาต่ออีก
อืม อ่าฮะ
จนกระทั่งเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยพระองค์ท่านก็ หลังจากเสร็จเรียบร้อยพระองค์ท่านก็นำพระเขี้ยวแก้วจำลองจากใน
ครับ
พระราชวังเอามาประดิษฐานไว้ที่มณฑปทางด้านในนี้
ครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็จัดพิธีเฉลิมฉลองใหญ่โตเลย
ครับ
อืม
ใหญ่โตแล้วหลังจากนั้นก็มี ทางอินเดีย
ครับ
ทางการทูตอินเดียได้ขุดค้นพบพระบรมสารีริกธาตุ
อืม
ที่เมืองกบิลพัส
ครับ
จึงทราบว่าล้นเกล้ารัชกาลที่ห้านั้นเป็นพุทธศาสนิกชน พุทธมามกชน
ครับ
จึงได้ส่งทูตได้มา ติดต่อเพื่อที่จะมอบพระบรมสารีริกธาตุนั้น
อืม
โอ้
ส่งผ่านมา
ครับ
อืม
จึงได้นำมาประดิษฐานไว้บนยอด
ข้างบน
บรมบรรพตตรงที่เป็นคอระฆัง
ครับ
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 เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู
ก็คือสร้างรัชกาลที่สามมาเสร็จรัชกาลที่ห้า
ที่สามที่สี่ที่ห้า ใช่
อืม
โอ้แสดงว่าในยุคล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเราก็จะเห็นภูเขาทองสวยงามเป็นภูเขาทองยอดเป็นเจดีย์แบบนี้แล้ว
อืม
ถึงแล้ว
โอ้มาถึงแล้ว
พระอาจารย์ครับ ถึงแล้วสวรรค์
อ่า
ถึงแล้วสวรรค์ นี่แหละสวรรค์บนดินครับ
พระอาจารย์ครับ บนนี้มีความสำคัญยังไงครับ
ที่ ทรงสถานที่บนยอดบรมบรรพตภูเขาทองแห่งนี้เป็นสถานที่สูงสุด
ครับ
สูงสุดโดยเฉพาะสิ่งที่สูงที่สุดนี่เป็นมงคลสำหรับชีวิตเรา
ครับ
อือฮึ
แม้แต่เราที่เป็น คนไทยด้วยกันยังถือเลยนะว่าอย่าไปตบหัวกันเพราะว่ามันอยู่อยู่ที่สูงสุด
อืม สูงสุด
อ้าว
ครับ
ผมโดนตบตลอดเลยช่วงหลังเนี่ย
อ่า โอ้อย่าไปตบกันมากนะเสียกล้าวเสียเสียสีเขาเรียกเสียสีมงคล
ไม่ได้ใช่ไหมฮะ อ๋อ อ๋อครับ
เออ
ตบทีหนึ่งเสียทีหนึ่งรักษาดีๆอย่าให้ถูกตบหัวไป
โอเค ต่อไปไม่ให้ตบแล้วครับ
เอออย่าอย่าให้ตบ
ครับนี่เล่น
เพื่อน
เออ
กันนะฮะ
เพื่อนไม่ค่อยตบแล้วครับ
อย่างอย่างบนนี้อย่างบนนี้เขาก็ถือกันเป็นสิ่งที่สูงที่สุด
จริงนะพระอาจารย์จริงนะ
สิ่งไม่ดีไม่นะจริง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 
จริงนะ พระอาจารย์
ผม
พระบรมสารีริกธาตุ
ขึ้นมาบนนี้เนี่ยก็มาสะดุดตาพี่แท่งเมื่อกี้นะพอขึ้นมาอุ๊ยสะดุดตาอย่างนี้เลย
อ่า
ใช่
หมุดโฉนดที่ดิน
เล็งมาตั้งนานแล้ว
มีความหมายว่าอะไรครับ
เป็นความหมายสะดือเมืองที่กรมแผนที่ได้ตรวจสอบดูของหลักฐานแล้วว่าณสถานที่ตรง
ครับ
อืม
นี้เป็นใจกลางเมืองของกรุงเทพมหานคร
อ๋อนี่อย่างเป็นทางการเลยนะอย่างเป็นทางการไม่ได้ตั้งขึ้นมา
อ๋อ
ไม่ได้ตั้งขึ้นมา
ครับ
กรุงเทพมหานครสะดือเมืองอยู่นี่
อาจจะหลังๆอาจจะขยับขยายไปก็ก็ก็ว่ากันไปแต่ว่าโดย
อา
เคยเป็นเริ่มต้นจากตรงนี้
โดยมาตรฐานแล้วอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อ่า
โดยมาตรฐานแล้วอยู่ตรงนี้
โดยต้นน้ำอ่ะต้นน้ำทั้งหมดอ่ะจะจะอยู่ตรงนี้จะอยู่ที่นี่
ก็คือที่นี่
วัดจากตรงนี้ไป
ครับวัดจากตรงนี้ไป
กรมแผนที่เลยอ่ะ
ใช่
อาใช่ๆ
ไม่ใช่ว่าจะเอะอะ
เราไม่ใช่ไม่ใช่
สมมติไม่ใช่นะกรมแผนที่
เอ่อมี
ก็ชัดเจนนะก็เป็นทางการนะ
หมุดเมืองนะน่าจะสองร้อยกว่าปีนะหมุดเมืองใช่
อืม
ใช่ใช่
ไหมฮะ
ใช่ไหมอืม้
โอ
เราญาติโยมชาวพุทธก็ มาแล้วก็มาอธิษฐานจิตณสถานที่ตรงนี้
มากราบ ตรงนี้ที่
อืม
เป็นที่แผ่บารมีพลังทั้งหมดทั้งมวล
ไปทั่ว
มีกระเป๋าตังค์ไหม
ถ้าพลังตัวเองไม่เพียงพอเนี่
มีสิมีสิมีสิ
กระเป๋าตังค์
ยก็เอาไปวางอธิษฐานดีๆได้กำลังจิตกำลังใจ
วาง วาง วางอธิษฐานเลยกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์
เอากระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์มาวาง
มีมีไม่เคยพกกระเป๋าตังค์ครับ
กระเป๋าตังค์
ไม่เคยพกเหรอ
ไม่เคยพกพกอย่างเงี้ยครับอาจารย์
นะ นี่ภรรยา
อ๋อ
พกแต่หนังยาง
ให้มาแค่นี้เองเหรอ
เอาภรรยาให้มาแค่นี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับแค่นี้ก็บุญแล้ว
โอ้ตายแล
โอ้
ว้อ่ะ
ชีวิตนะโยมนะ
อ๋อ
ตั้งแล้วอธิษฐานนะเดี๋ยวผมตั้งด้วย
ตรงสะดือเลย
เอาไว้ซีซีสะดือเลยสะดือเลย
ถึงเหรอครับ
ครับ
เออ วางไว้วางไว้ตรงนั้นแหละแล้วก็เวียนรอบสักสามรอบ
เนี่ย
ไม่ได้สิพระอาจารย์เดี๋ยวเงินหาย
โอ้โฮจะวาง
แล้วมีแค่นี้ด้วยพระอาจารย์
เออ วางได้จริงเหรอพระอาจารย์
เอาวางวางไปเถอะเขาก็วางกันทั่วบ้านทั่ว
วางเลยครับวาง
อ้าวเหรอไม่ผมก็ไม่กล้าข้ามไงอา
เมืองนั่นแหละ
มีอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญครับอาจารย์
เจริญพร
ก็คือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าคงกระพันของวัดนี้เหมือนกัน
อืม
ก็คือ ผ้าแดงที่นำมาห่มพระธาตุ
เจริญพร
ที่ด้านบนภูเขาทองนี่นะฮะมีมีความเป็นมาไงครับอาจารย์
อ๋อ เบื้องต้นเลยสีแดงนี่เป็นเป็นสีแห่งความอุดมสมบูรณ์
อ๋
ครับ
ที่ชาวพราหมณ์เป็นพิธีพราหมณ์ที่เขาให้ความ
อ
ความเชื่อมาแบบนั้น
อ
ครับ
แล้ว
า
พิธีห่มผ้าแดงเนี่ยในวัดสระเกศเนี่ยก่อนที่จะถึงงานประจำปีก็จะมีสัญลักษณ์ในการประกาศให้สาธุชนทราบโดยทั่วถึงกันว่า
ครับ
บัดนี้ทางวัดจะมีงานประจำปีแล้วนะ
ครับ
แสดงว่าที่เราเห็นกันอยู่ข้างนอกแล้วเห็นมีผ้าแดงก็จะได้รู้
สมัย ใช่ใช่สมัยก่อนไม่มีไลน์ไม่มีโทรศัพท์ไม่มี
อ๋อ
ครับ
ที่ช่องทางที่จะประชาสัมพันธ์ได้
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อ ผ้าแดงขึ้นตระหง่านห่มรอบภูเขาทองแล้วญาติโยมมาจากทางไกลก็จะเริ่มรู้เลยอ๋องานประจำปีมาแล้วมาแล้วไปเที่ยวได้อ่า
อืม เห็นแล้วเห็นแล้วมีแล้วอา อา
อืม
แล้วหลังจากที่นำมาห่มพระธาตุเรียบร้อยเห็นบอกว่าสิ่ง
ก็จะ
สิ่งของที่เป็นมงคลของวัดนี้จะนำไปทำเป็น
นำ ผ้ายัน
ผ้ายัน
ใช่
อืม
นี่ตรงนี้ดิพี่ป๋อง
เหรอ
มา
อันนี้น่า
ผ้า
ตามหามาตา
สนใจเออ
ยัน
มหาเรื่องนี้
ผ้ายัน
อันนี้เลยใช่ไหม
แย่งกันโอ้โห
ผ้ายันบรมบรรพต
ครับ
ต่อเนื่องงานปีใหม่สวดมนต์ข้ามปี
อ๋
โอ
จากผ้า
อ
้
แดงที่
ห่มพระธาตุ
ใช้ห่มพระธาตุในช่วงลอยกระทง
อา
ก็จะนำผ้าแดงนี้ไปทำเป็นผ้ายันบรม
อ่า
อา
บรรพต
แล้วผ้ายันเนี่ย
นี่แหละ
โอ้โหแย่งกันพี่ป๋อง
ญาติโยมจะเป็นที่ต้องการของญาติโยมที่มาร่วมสวดมนต์ข้ามปีด้วย
ญาติโยมนี่ ชื่อว่าผ้ายัน
ผ้ายันโภคทรัพย์
ผ้ายันโภคทรัพย์
ผ้ายันต์โภคทรัพย์
ใช่
เชื่อว่ามี
รับไปแล้วจะมี
พุทธคุณ
โชคมีลาภ
อืม
พกติดไว้กับตัวนี่ก็ จะมีโชคมีลาภมีความเจริญ
แสดงว่าผืนไม่ได้ใหญ่
ไม่ใหญ่เออนี่โยมเล็กเขาเตรียมไว้ให้แล้วโยมเล็กเตรียมเตรียมไว้ให้แล้ว
นี่ไงผ้ายันโภคทรัพย์ที่เป็นเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเป็นแบบนี้
นี่ เออเป็นตัวอย่างให้ดู
โชว์
นะครับนี่
ยานโภคทรัพย์เนี่ย
ของพี่เล็กพี่เล็กสวัสดีครับอีกหนึ่งที่อันซีน
ของพี่เล็กขา ยังไม่เคยเห็น
แม้แต่พระอาจารย์ยังไม่รู้เลยว่า
ที่ไหน
จริงเหรออยู่
มี
พูดเป็น
ในวัดนี้
ที่นี่ด้วยด้วยเหรอ
เล่น
พี่เล็กนี่แหละจะพาเราและท่านผู้ชม
คือพี่เล็กนี่อยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็ก
อ่า
อยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็ก
จะพาท่านผู้ชมและเราทั้งหมดเนี่ยไปดูที่นี่กัน
ครับ
ครับ
แบบนี้มัน
พร้อมยัง
ไปดิฮะอยากไปดิ
เอา เอากราบพระบรมสารีริกธาตุแล้วแล้วแล้วลาท่านละ
เออต้องไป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 นี่พี่ป๋องไป จากด้านบนก่อนที่จะพาพี่ป๋องไปสถานที่ที่พี่ป๋องอยากจะเห็นมากๆเลย
อยากเห็นครับ
Exclusive Exclusive
นะฮะก็ต้องแวะที่นี่
อืม
เดี๋ยวพี่เล็กจะเป็นคนเล่าเรื่องราวให้กับเราฟัง
ครับ
ว่าจริงๆแล้วที่มาของคำว่าแร้งวัดสระเกศเนี่ย
อืม
มาจากไหนเป็นอย่างไรครับพี่เล็ก
ครับ ก็ครับ เนื่องจากว่าในสมัยอดีตนั้น
ครับ
เอ่อ เมื่อมีประชากรหรือว่าผู้คนเนี่ยล้มตายในเขตพระนครนะครับ
ตอนนั้นโรคโรคอหิวาตกโรค
โรคอหิวาโรค
โอ
โร้หะ
หา
ครับ
โรคหา นะครับ ก็ มีการนำศพออกมาจากภายในพระนครนะครับ
ครับ
ผ่านประตูผีมา
ในพระนครเนี่ยห้ามเผา
อืม
อืม
วัดในพระนครเนี่ยจะไม่มีเมรุเลย
ครับ ครับ
คือต้องออกมานอกพระนคร
ใช่
ออกมาทางประตูผี
ออกมาทางประตูผี
มากมายเป็นหมื่นศพแล้วทำไมถึงต้องเป็นตรงนี้ฮะ
ครับ เนื่องจากว่าเป็นวัดที่ใกล้ที่สุด
เป็นวัดที่ใกล้ที่สุด
อืม
มีบริเวณกว้าง
อืม
ใกล้ประตูผีที่สุด
นะครับ
ครับ
บริเวณกว้างนะครับ
อืม
ในพื้นที่ที่เอามาไว้ก็คือตั้งแต่โรงเรียนสารพัดช่าง
ครับ
อ๋อ
เขาเรียกเมนปูน
ครับ
นะครับ จนกระทั่งเรื่อยไปจนกระถึงแยกแม่นศรีเอ่อ
โอ้
การประปาแม้นศรี
ปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้โรงเรียนสารพัดช่างและการประมาณแม้นศรีในปัจจุบันนี้แต่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเป็นที่เผา
ในปัจจุบันนี้ ครับ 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 ใช่
โอ้
เรียกว่า
กว้าง
ไกลมากนะ
กว้าง
ไกลมาก
ไกลมาก
ฮะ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 
นะ
คิดดูแล้วกันประปาแม่สีไปถึง
ครับ
ใช่
สารพัดช่างไปถึงปากคลองตลาดอ่ะ
อืม
โอ้
โอ้โห
ก็คนต่างจังหวัดอาจจะไม่ทราบแต่จริงๆแล้วหลายกิโล
อืม ครับ ครับ
หลายกิโลใช่ไหมฮะฮะ
ครับ เนื่องจากว่าวันวันหนึ่งเป็นหมื่นศพนะครับ ที่ขนออกมาขนออกมานะครับ
ครับ
เผากันแทบไม่ทัน เอ่อจนกระทั่งเกิดตำนานว่ามีนกแร้งมาช่วยกะ
อืม
เรียกว่า
กิน
กินด้วยนะครับ
อืม
ก็ในปริมาณเยอะทีเดียวณปัจจุบันย่อยสลาย
ย่อยสลายศพช่วยกินช่วยอะไร
เน่าเหม็น
ครับ
ฮะ
คุ้งไปหมด
นะ
เขาก็เป็นเป็นธรรมชาติก็เป็น
เป็น
อ่
สัตว์ที่กินซากอยู่
ธรรมชาติกิน
ากินซาก
แล้ว
ซากศพ
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์อะไรต่างๆ
สัตว์อยู่แล้ว
ใช่
ถ้าได้เสียชีวิตตายเน่าในป่าเขาจะเป็นคนที่ช่วยย่อย
อืม
นะครับ
สลายแรงฮะ
ครับ
ปัจจุบันนี้แทบไม่มีแล้วนะ
เนาะไม่เจอเลยเนาะ
ฮะไม่เจอมีแต่ตำนาน
ไม่เจอในในเขตประเทศไทยแล้ว
ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ในต่างประเทศในอินเดีย
ครับ
นะครับ
ก็เลยเป็นที่มาของ
อืม
แร้งวัดสระเกศ
แร้งวัดสะเกศ
นั่นเอง
ครับ